เชื่อมต่อความคิดต่อยอดการเรียนรู้ไร้ขีดจำกัด
ช่วงที่ 4 สนับสนุนโดย ประกันชีวิตคุ้มทวีจากไทยสมุทร
แต่แน่ น่ารักเลยเชียวนะมาถึงโชว์ชุดสุดท้ายนะฮะอยากจะบอกว่าห้ามกระพริบตานะครับเพราะว่าโชว์ชุดนี้เจ๋งจริงฮะไปชม
โชว์นี้ครับเป็นโชว์ตลกปนกายกรรม เพราะจะเล่นตลกพร้อมกับควงจานไปด้วย ว้าว พวกเขาบอกว่าไม่ใช่แค่จานอย่างเดียวนะครับ เขาจะควงทุกอย่างครับว้ายอยากดูแล้วสิครับว่าจะควงอะไรบ้างเนี่ย
Ladies and gentlemen, welcome to the ถูกใจให้ Love is the pie I come to because I happy today.
อะไร แค่นั้นงง เดี๋ยวแปลให้ฟังแปลได้เหรอ
Ladies and gentlemen,
สวัสดีค่ะท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลาย
today we now
อุ้ยวันนี้อากาศรู้สึกหนาว
I'm from
อ๋อ บูไน
บุรีรัมย์เนี่ย ที่สมจิตที่ก็บุรีรัมย์ หน้าตาบุรีรัมย์ไม่มีขี้เหร่หล่อทุกคนอันนี้มอเต็ไปพุทธอันนี้ว่ากายกรรมหมดเป็นเตรียมมันเจย
เอ้ยมันใกล้มันเปรี้ยวมันจะมันโดนกระตืบมันรีบ
หมอ
ไร
หมอไปเทียบมันเจอนี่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 
ไร
นี่มาเชิญนี่มันเชิญนะ
เชื่อป่ะ
นี่มาเชิญจานเลยจุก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 
มาพูดรายโกงมาจ้างแบบโดนกระทืบมันราบ
นี่ตามก็จับ
เอาครับหนึ่ง 2 3 4 5 6 7
ทำไมอับราโมโตไม่โอจาปโตไม่
ทำไม
อ๋ออยากดูรอบหนึ่งครับหนึ่ง 2 3 4 5 6 7 8 9 จริงจังเลยดีกว่าจริงจังเลยนะ เอาละ อะไร
เรียกหมากินข้าว อันนี้ไม่ใช่จานธรรมดาป๋า
ครับ
ทำไม
มี
จานสองพี่น้องเรียกจานสองพี่น้อง
ยังไงอ่ะ
จานสังกะสี
สังกะสีไง
อ๋อควงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ชิ้นต่อไป มีหม้อแม่นาคด้วย
มองไม่น่า รับ มองไปเห็น นี่ ดีมากเลย
ผมบอก
อันนี้ถาดครบไม่ได้
ถาดเลยครับ
ถาดมีเหลี่ยม ครบยาก
อ้าวหมุน
รับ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 
เดี๋ยวครับเดี๋ยว ฮะอะไรอ่ะ
ครับ
ขอตามท่าที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ฝึกมานานยังครับ
โอ้8 ปีเต็มๆตอนนั่งสมาธิมาจับประเตียมมันเจอเรา
8 ปีเต็มครับที่ฝึกมาจากประเทศประเจย
ครับ
แล้ว
เตียมเจย
ผมอยากจะเป็น
โอ้ไม่ได้ครับฝึกไม่ป้าก็ฝึกไม่ได้
เอาเงี้ยแกควงกันอะไรได้หลายอย่างแกควงคนนี้ได้เปล่า
ฮะ
ไหนนี่ควงให้ดูดิควง ควงให้ดูดิควงที่ว่าควงได้ทุกอย่างควงให้ดูดิควงให้ดูดิ
จากควงอันนี้ ควงตัวไหนอ่ะ อ๋อ
บอกควงได้ทุกอย่าง
นับหนึ่งนับสองนับสาม เดี๋ยว ผมอยากจะควงมั่งอ่ะ
ไม่ได้หรอกผมไม่ได้คุณจะได้ยังไง
ก็ไม่รู้ไม่มั่นใจ
เอาได้เหรอ โอ้ ไม่ต้อง8 ปีเหรอ โอ้ เอาควงได้เหรอ
จับปุ๊บควงเป็นปั๊บเลย
โอ้
อันนี้อ๋อไป
เฮ้ยโอ้โหยังไม่หมดอีกมันเยอะจังวะเนี่ย
รอบสุดท้ายแล้วนี่
ผมขอควงด้วย
ขอควงด้วย
เพื่อความมั่นใจขอถอดเสื้อนิดหนึ่ง
ครับ
แกรู้ไหมแกอัดทั้งหมดเนี่ยเขาจะมาตรง
เอายิ่งเหรอป๋า
เฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย
ยังไฮไลท์เลย ต่อตัว3 ตัว ควงจาน5 ใบแล้วมีการหมุนแล้วก็โยนด้วย
กูดูมันตั้งเยอะแล้วเนี่ยกูยังไม่ถูกใจสักอย่างเลย
นี่แหละป๋าจะถูกใจชุดนี้แหละ
ชุดนี้นะ
music
นี่ หนึ่งสองสาม อ้าวนี่ เดี๋ยวจะโยนน้ำด้วย1 2 จบแล้วครับขอบคุณ
เป็นไงฮะโชว์สุดท้าย ทุเรศทุเรศ
ทุเรศยังไงล่ะครับ
อายเขาไหมเนี่ย
โอ้จะอายทำไมล่ะคนเยอะแยะ
ใครก็เล่นกันเยอะไอ้พวงเนี่ยเยอะแยะทั้งหมด
แล้วมันทำได้ทุกคนหรือเปล่าล่ะ
ก็เห็นมันทำได้ทุกคน
จะยากสักแค่ไหนนะป๋า
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ช่วงที่ 5 สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติไม่เจริญปุระ โสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่
เป็นไงฮะโชว์แบบควงจาน5ใบ ต่อตัวไปกันไม่อึ้งเลยดิ
ก็บอกแล้ว
เลยดิ
มันจริงๆมันสุดยอดของปัญญาอ่อน ทำไมไม่มีอะไรจะโชว์แล้วหรือวะเอาพวกนี้มาเนี่ย
อยากให้เปลี่ยนบรรยากาศไง
แต่เขาก็มีนะมีคนมีอะไรมาแสดงเหมือนกันผสมผสานกับตลกไอ้พวกนี้ก็คือตลกพวกเรานี่แหละฮะไอ้สงสัยไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่
ป่า เนี่ยจะบอกว่าคือไอการโชว์ควงเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายมันจะดูเหมือนง่ายแต่มันไม่ง่ายนะ แบบไม่จะเป็นจานไปเล็กๆเนี้ยไปควงป่าต้องทำได้ปะล่ะ
ที่บ้าน
ทำไม่ได้
ที่บ้านแกมีวิดีโอดูป่ะเยอะแยะทั้งหมดในประเทศแต่ก็เล่นกันในเมืองไทยก็เล่นกันเยอะไอ้ควงเนี่ยเยอะแยะทั้งหมด
แล้วมันทำได้ทุกคนหรือเปล่าล่ะ
ก็เห็นมันทำได้ทุกคน
เอาละป่า
โอ้โหจังหวะดีซะด้วย
อยากว่าเดี๋ยวอยากว่าเอามา
ป๋าโชว์มา
ควง
เขาอยากว่าเดี๋ยวว่าเขาจะหายไปเป็นคุยนะ
อันนี้
มาเลยมาเลย อันนี้เลยกูนะ
เฮ้ย
นี่เลยนี่เลย
เหนือกว่า
นี่
หรือว่าจิ้มตาบอดเลยควงอันนี้
ธรรมดามันต้องมีเหล็กแหลมๆแล้วก็เสียบตรงนี้
อันนี้ครับไม่มีเหล็กเสียบ
โถ่เอ้ย
จะยากสักแค่ไหนนะป๋า
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแต่ไม่เป็น
2 3ปรบมือให้ป๋านะครับ
ยังอย่าเพิ่งหาอย่าเพิ่งหาเดี๋ยวก่อน ทำได้แต่ว่ามันยังไม่ได้จังหวะเท่านั้นเองทำได้
จับไปมาป๋าจะทำเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
เฮ้ย เกือบ
เลย
พอกรุบกริบพอกรุบกริบ
เอาละผมบ้างดีกว่า
ครับ
โชว์ดีๆเนี่ยเราดูมาเยอะแล้ว
ใช่
โชว์วันนี้แบบเละเทะมาก ไม่รู้จะเอาอะไรมาให้เราดู แต่ว่าไม่แน่นะคนเขาถูกใจเขาอาจจะให้
มีคนถูกใจมีแต่ว่าดูทับจะน้อยว่ะดู
แต่บอกครับว่าถ้าเป็นภาษาบ้านผมนะก็บอกว่าอะไรมากเลยพวกคุณ
อะไร
คือมันเละหมดเลย
เอานะช่วยๆกันไป แต่ว่าถ้าเราจะให้ไปเนี่ยเพราะว่าเขาถ่ายทอดออกทั่วโลกเราเป็นกรรมการเราต้องอยู่ในความยุติธรรมครับผมว่าเล่น อุบาทอย่างนี้เอาแค่นี้ก็ผมว่าน่าจะเยอะแล้วล่ะ
เอาละฮะ
โอเคดิฉันให้8แล้วกันนะคะ
ผมชอบในการนำเสนอนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีผิดพลาดกันบ้าง
เอาแล้วเมื่อกี้บอกเขาเลอะเทอะ
ก็เลอะเทอะบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ถือว่าโชว์ดีไม่ดีแต่ก็ถูกใจ ผมให้ประเบย
แปลว่า
อ๋อประเบย 8
คือ 8
ไปอ๋อเปรย
ประเบย ประเบย
8นะฮะ
8ประเบย
อ๋อ เอาละครับขึ้นไปแล้วครับ 3,000 7,000 80% นะฮะ เมื่อเทียบแล้วก็ประมาณ 7,000 บาทนะครับเอาละฮะทุกท่านในห้องส่งคณะกรรมการครับยกป้ายขึ้นมาครับเอาละฮะอยู่ที่เราเลยนะฮะ
เสียงพระเสียงพระ
กดได้เลยครับ โอ้โหกระหน่ำกดกันใหญ่นะ ดูฮะ
เมียนประเมียนประ
ปับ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 ไกลไกลตุย อยู่ที่ 86% นะฮะ
โอเค
รวมแล้วนะฮะค่าเสียได้ทั้งหมด 83% นะครับโอ้โหเป็นเงิน 10,000 บาท โอเค